สวัสดีวันฮาโลวีน เกม 12 หางตอนนี้ได้อัปเดตฮาโลวีนใน part 1 เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกมเนี่ยมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ และก็เดี๋ยวพาเดินเล่นในแคมป์โนวิดแล้วก็เมืองแสงครับว่าธีมฮาโลวีนที่เปลี่ยนมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ รวมถึงจำนวนผู้เล่นมากน้อยแค่ไหน ก็คลิปนี้จะไปแบบเร็วๆนะครับ แต่ก่อนอื่นขอฝากไว้ก่อนครับกับ VSPhone แอป iCloud เกมวันละ 2 บาทเท่านั้นโคตรถูกราคาถูกที่สุดณราคาตลาดตอนนี้แล้ว iCloud เอาไว้บอทเล่นเกมออนไลน์วันละ 24 ชั่วโมงถึงแม้ว่าเราจะปิดจอปิดเกมไปแล้วครับ แถมสามารถยังตั้งขายของในเกมและเก็บไอเทมเองได้อีกด้วยแบบ auto ครับถ้า ID เกมของเพื่อนๆเติบโตช้า อยากเทพให้นึกถึงเจน้ำการค้า ร้านรับเติมเกมราคาถูก อยากเก่งอยากเทพแต่ stamina ไม่พอใช้ก็ใช้เงินแก้ปัญหาได้เลยครับ ทางร้านมีหลายเกมให้เลือกเติม Miu New Dawn Seven Knights ROX Rohan 2 เติม Robux เติมถูกเติมไวร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมามากกว่า 6 ปีแล้วครับ เห็นใครโพสต์ตัวเทพๆในกลุ่มอย่าไปยอมมันครับ อยากเติมเกมคิดถึงเจน้ำการค้า Top Up Center อัปเดตเรื่องแรกครับ อาวุธ enchant เขาได้ปรับน้ำหนักนะครับจาก 35 หน่วยเหลือแค่ 5 หน่วยเท่านั้นนะครับ จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยไม่ต้องแบกค่าน้ำหนักเยอะ ตัวของเราก็จะได้เดินไม่หนืดนะครับ เดินได้ไวขึ้นนั่นเองเนาะซึ่งอาวุธ enchant เนี่ยมันก็คืออาวุธสีเขียวที่เป็นป่าพงไพรน่าจะเป็นอาวุธที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับในช่วงประมาณต้นปีหรือว่าปีที่แล้วแม้ผมจำไม่ได้นะครับ เรื่องที่ 2 ครับได้เอากล่องกาชาของฮาโลวีนเข้ามาเหมือนเดิมครับ จะมี 3 กาชาที่เข้ามาด้วยกันครับ มีถุงขนมฮาโลวีนนะครับราคา 130 จิวฮาโลวีน box กล่องฮาโลวีนราคา 1,390 จิวครับ และก็สุดท้ายกล่องสุสานฮาโลวีนครับราคา 2,390 จิวครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นกาชานะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าในกล่องเนี่ยเปิดแล้วได้อะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมานะครับ ไม่ได้กลับมาเล่นด้วยนะ กลับมาทำคลิปอัปเดตนะครับ 3 ชิ้นนี้จะต้องเลเวล 13 ก่อนนะครับ ถึงจะทำการซื้อได้นะ ไอเทมพวกนี้จะขายอยู่ที่ Sinful Shop นะครับ ก็คือร้านค้านกฮูกในเมืองแสงนั่นเองนะครับ และก็เรื่องต่อมาครับเป็นธีมฉากนะครับในโนวิดแคมป์และก็เมืองแสงครับที่เปลี่ยนเป็นเทศกาลฮาโลวีนและก็รวมไปถึงเสียงเพลงฮาโลวีนนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เปิดเพลงของเกมนะก็จะมีแค่2 map นะครับที่เป็นธีมฮาโลวีนนะครับอย่างโนวิดแคมป์เนี่ยก็จะมีหม้อแม่นาคซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้นะเป็นธีมเฉยๆความจริงมันน่าจะแบบว่าสามารถเอาไอเทมใส่หรือว่าปรุงอะไรเงี้ยเนาะน่าจะสนุกขึ้นนะครับหรือว่า craft ของแบบคล้ายๆพลุฮาโลวีนอะไรเงี้ยแบบว่าสามารถทำเล่นๆได้อะไรเงี้ยแต่นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับวางไว้เฉยๆทำอะไรไม่ได้เนาะก็เดี๋ยวพาเดินเล่นนะครับทั้งแคมป์โนวิดแล้วก็เมืองแสงนะครับว่าจำนวนผู้เล่นเท่าไหร่นะครับณเวลาตอนนี้คือตอนเที่ยงนะวันที่ 2 พฤศจิกายน 2525 ครับซึ่งแน่นอนว่าตอนเที่ยงนะครับคนก็อาจจะไม่เยอะเท่าช่วงเย็นๆเนาะแต่ดูแล้วเกมก็น่าจะคนน้อยลงไปเยอะอยู่แล้วแหละนะครับซึ่งเขาบอกว่า part 2จะมีอัปเดตนะครับเกี่ยวกับฮาโลวีนแต่ว่าต้องรอ coming soon นะก็ไม่รู้ว่าจะทำเสร็จตอนไหนนะก็ต้องรอกันต่อไป ยังไงก็ฝากเพื่อนๆชาว 12 หางกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยครับ เดี๋ยวถ้าตัวเกมมีการอัปเดตหรือว่าน่ากลับมาเล่นไหมเนี่ย ก็จะมาทำคลิปหรือว่าทำการ live stream ต่อนะครับสำหรับเทศกาลฮาโลวีนและก็รวมถึงปีใหม่ 2026 จะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาจากไปกับการเดินเล่นนะครับในแคมป์โนวิดที่เป็นธีมฮาโลวีนและก็เมืองแสงครับ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะ วันนี้ผม G Player ไปก่อนนะ สวัสดีครับ